ค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเสนอเป็น
ค่ะ
The Series ค่ะของคุณชาลอตธนวนิกนะคะ
ค่ะ
ที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยคุณชาลอตได้มีโอกาสนะคะ เดินทางไปเขาเรียกว่าไปชมค่ะ การจัดดอกไม้เป็นงานดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในของโลกก็ว่าได้นะคะ ก็คืองานเชลซีค่ะ Flower Show นะคะเป็นสวนที่คือนำสวนสวยๆนะคะจากทั่วโลกเนี่ยมาอยู่ที่เชลซีสวยงามตระการตามากเคยไปมาแล้วนะคะแต่บอกว่าเขาจัดสวนไม่เหมือนบ้านเราเนอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจจะเป็นแบบแนวป่าๆใช่ไหมคะ
โอ้ อ่าแบบฝรั่งฝรั่งจะป่าป่าแต่ว่าของไทยก็มีไปร่วมงานด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะงานใหญ่ระดับโลกเลยนะคะไทยเราไปร่วมประกวดมาแล้วก็ถือว่าปีที่ผ่านมาปีนี้นะคะได้แชมป์ด้วยแล้วก็เป็นแชมป์มาหกปีต่อเนื่องกันแล้วด้วยวันนี้พาท่านผู้ชมไปรู้จักกับงานนี้กับคุณชาลอตกันก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะในที่สุดนะคะดิฉันก็สามารถหาบัตรที่เข้ามาชม เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ ได้นะคะเพราะว่าเป็นการหาบัตรที่ยากเย็นมากค่ะโดยปกติเนี่ยต้องมีเป็นสมาชิกนะคะหรือไม่ก็คือจะต้องจองล่วงหน้านานมากแต่นี้ต้องขอขอบคุณคุณโต้งนะคะคุณกำพลตันสัจจาซึ่งเป็นผู้ที่มาจัดสวนของประเทศไทยนี่แหละค่ะก็ได้ให้บัตรมานะคะสถานที่ที่จัด เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ เนี่ยค่ะก็จะอยู่ในบริเวณของโรงพยาบาลเชลซีนะคะข้างในจะมีความสวยงามอลังการยังไงนะคะเดี๋ยวตามไปชมค่ะ งาน เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ เนี่ยนะคะตั้งอยู่บนพื้นที่ถึงยี่สิบแปดไร่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะกว้างใหญ่ไพศาลมากดิฉันจำเป็นต้องหาตัวช่วยแน่นอนนะคะก็เลยแวะตอนแรกไปดูที่ผังนะคะแต่พอดูที่ผังก็ยังไม่สะใจก็เลยต้องแวะซื้อคู่มือค่ะในราคาแปดปอนด์นะคะเพื่อที่จะดูว่าตรงไหนมีการแสดงอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเดินวันเดียวยี่สิบแปดไร่ก็คงจะเดินไม่หมด ไทยพาวิเลียนโด่งดังมากนะคะพอเวลาถามปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยละค่ะว่าอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราได้รางวัลทุกปี นี่หนังสือแปดปอนด์ ท่านผู้ชมคะงานนี้เนี่ยนะคะมีผู้สนใจเยอะจริงๆค่ะเขาเลยต้องขยายจากสี่วันเป็นห้าวันนะคะแต่ก็ยังแน่นขนาดไปหมดนะคะและระหว่างทางที่จะไปยังสวนที่แสดงเนี่ยนะคะก็จะมีการขายของที่ระลึกเมื่อเข้ามาในบรรยากาศนี้นะคะท่านผู้ชมก็มีความรู้สึกว่าแหมอยากที่จะแต่งตัวแบบชาวอังกฤษบ้างนะคะซึ่งเขาก็นิยมใส่หมวกนะคะก็ไปหา prop ให้เข้ากับความงามของดอกไม้ด้วยก็เลยต้องแวะซะหน่อยค่ะ มางานดอกไม้ก็เลยต้องซื้อ คือที่อังกฤษเนี่ยค่ะเขาจะนิยมหมวกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมางานอย่างนี้มันก็ได้ฟีลลิ่งที่แบบว่าอยากใส่หมวกอะค่ะ For not not for uh, for ที วี
You know the um the princesses have come here before, the Thai princesses,
Uh-huh.
and they've bought hats from me before.
Is that right?
Yeah, it's very nice.
งาน เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ เนี่ยนะคะถือว่าเป็นการจัดสวนระดับโลกนะคะซึ่งมีการจัดต่อเนื่องยาวนานมากว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสองปีนะคะงานนี้ก็ได้บรรจุอยู่ในปฏิทินท่องเที่ยวของอังกฤษนะคะถือว่ามีผู้เข้าชมงานมากที่สุดนะคะจัดโดย Royal Horticulture Society ถ้าเป็นภาษาไทยก็คงประมาณว่าเป็นสมาคมพืชสวนในพระบรมราชูปถัมภ์ประมาณนี้นะคะซึ่งจัดขึ้นมาเพื่อที่จะระดมความคิดของนักจัดสวนทั่วโลกนะคะเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆนะคะแล้วก็การส่งเสริมพัฒนาพันไม้ท้องถิ่นแล้วก็หายากค่ะการจัดนะคะในศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยค่ะก็ได้มีการย้ายมาจัดที่โรงพยาบาลเชลซีฟังไม่ผิดนะคะคือโรงพยาบาลแต่ว่าเป็นสวนด้านหลังโรงพยาบาลซึ่งยังมีพื้นที่กว้างมากนะคะและมีการจัดประกวดทั้งพันไม้แล้วก็การจัดสวนนะคะในปีนี้ก็มีถึงแปดร้อยรายนะคะจากประเทศต่างๆทุกทวีปทั่วโลกนะคะรวมถึงในเอเชียแล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ในงานนี้ค่ะต้องถือว่าเป็นงานที่เรียกว่าไฮโซมากๆแล้วค่ะของทางอังกฤษนะคะเพราะว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองและสมาชิกแห่งราชวงศ์อังกฤษเนี่ยนะคะจะเสด็จมาทอดพระเนตรทุกปีเลยค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะคะรวมถึงปีนี้เนี่ยพระองค์ก็ได้เสด็จมาทอดพระเนตรและที่สำคัญที่สุดนะคะพระองค์ท่านได้เสด็จมาทอดพระเนตรการจัดสวนประกวดของประเทศไทยนะคะซึ่งจัดโดยสวนนงนุชด้วยค่ะ ถือเป็นความภูมิใจของคนไทยนะคะที่ได้รับรางวัลถึงหกปีซ้อนค่ะแล้วก็ดิฉันไปยืนอยู่ที่งานนะคะไม่ว่าใครที่มายืนดูจะต้องบอกว่าว้าว Amazing นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะถือว่าเป็นสุดยอดความภูมิใจของคนไทยแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมว่ามันมีความงดงามและความละเอียดอ่อนยังไงบ้างค่ะ